ตอนนี้เราอยู่ที่ Chiangmai นะครับ อันนี้จะเป็นซอยเดินออกไปตรงนี้ เดินไปจนถึงสุดซอยแล้วก็เลี้ยวขวาก็จะเป็นประตูท่าแพนะทุกคนเนี่ยมันจะมีแบบที่พัก ซึ่งเรามาพักที่นี่นะฮะ นี่อยู่ใกล้กับใกล้ๆกับวัดอะ เดี๋ยวจะมาเช็คอิน นี่ก็คือเอ่อโรงแรมที่เรามาพักวันนี้นะครับ ชื่อว่าสุเนตราโฮสเทล ก็คือมันจะเป็นแบบว่า เป็นโฮสเทลด้วย แล้วก็มันมีเป็นห้องส่วนตัวด้วย อย่างเช่นเอ่อห้องชาย ชายล้วนหญิงล้วนห้องรวมอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบนอนเป็นเตียง แต่ว่าสำหรับซันก็จองเป็นแบบห้องที่มันเป็นห้องเหมือนมันเป็นห้องใหญ่แล้วก็จะแยกเป็นห้องเล็กๆๆๆๆซอยเล็กๆไปอีกทีนึงก็พอดีนอนเนาะไม่ได้เพราะว่า มีกิจกรรมอะไรเยอะแยะก็แบบ พอดีนอนอย่างเดียว ไว้นอนแล้วออกไปทำกิจกรรมด้านนอกอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะตกประมาณคืนละสี่ร้อยบาท อยู่ตรงเนี้ยอยู่ใกล้ๆวัดเขาจะเป็นแบบซอยเนี่ยอยู่พอออกไปด้านนอกเลี้ยวขวาก็เป็นประตูท่าแพประมาณนี้นะครับ อืมเฮ้ยมีน้องแมว น่ารัก น้องแมว น้องแมว <laughs> นี่ทุกคนตอนนี้เราเช็คอินเรียบร้อยนะครับ สุเนตตา น้อง น้อง น้องชื่อวัว นี่เป็นบรรยากาศนะ อันนี้เป็นชั้นล่างที่แบบเป็นแบบ feel ห้องนั่งเล่นนะฮะ นี่ก็จะมีแบบห้องน้ำอยู่ชั้นล่าง นี่มีน้ำร้อน มีชากาแฟ อ่ะนี่เป็นแบบจุดนั่งเล่น อุ้ยจุดนั่งเล่นแบบ มาดูทีวีทีวีมาทำงานเนี่ยมีที่ชาร์จไฟ เออน่าน่ารักดีเนาะ เห็นไหม มาอยู่ตรงนี้แล้วก็เราสามารถแบบมานั่งเล่นชิลๆตรงบริเวณด้านนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าแบบว่าอะไรอย่าง นี่มานั่งเล่นกลางคืนดึกๆเผื่อไม่หลับไม่นอนอะไรเงี้ย ถ้าสมมติซื้อพวกเอ่อกับข้าวอะไรเงี้ยไปตลงตลาดซื้อกับข้าวมาก็เอามาไว้เอามานั่งกินที่นี่หรือว่าเอามาแช่ตู้เย็นที่นี่นะครับ เพราะว่าในห้องจะไม่มีนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่โอ้ ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันนี่ประตูนี้เลย ชั้นสามแล้ว <laughs> อันนี้มันเหมาะกับวัยรุ่นจริงๆเนาะ เท่าแล้วก็อย่ามา อะไรที่มันอยู่สูงๆ เขาบอกว่าอยู่ สี่ศูนย์สาม นี่ไง อ๋อ อ๋อฝั่งทางนี้เป็นห้อง ห้องอาบน้ำ มีได ห้องอาบน้ำ นี่เดี๋ยวเรามาอาบน้ำเลย มีอุปกรณ์ไว้ให้ ห้องอาบน้ำสามห้อง ติดวัดเลย <laughs> ทุกชั้นนะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำสองห้อง ไป เขาบอกอยู่สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์สามห้า อ๋อมันเป็นห้องเล็ก นี่ นี่ไง ถึงห้องแล้วทุกคน แต่ว่า มันก็จะเป็นห้องเล็กเนาะห้องเล็กมากเลย นี่ คือที่นอน แล้วก็มีที่ตรงนี้แต่ว่ามันเหมาะสำหรับการอยู่ การอยู่อันนี้การอยู่แบบ คนเดียว คือที่นี่มันเป็นโฮสเทล โฮสเทลแล้วก็เอ่อมันจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะเป็นปกติแล้วมันจะเป็นเตียงรวมใช่ไหมแต่ว่าเราอ่ะพอเรา เราไม่ได้อยากนอนแบบเป็นผ้าม่านแล้วก็เลยจองแบบนี้มาตกคืนละประมาณสี่ร้อยนะครับ นี่ ประตูเข้า ในนี้ไม่มีแอร์นะเขาใช้เป็นการเปิดเพื่อดึงลมแอร์จากด้านนอกคือข้างนอกมันจะเป็นแอร์เย็นแล้วเขาดึงลมเย็นเข้ามาด้านในนะ มีที่ห้อย สามารถไปแบบแต่ว่าไม่มีที่ซักผ้าแค่นั้นเอง ที่ซักผ้าจะต้องไปซักที่อื่นๆนะ กระจก กระจกบานใหญ่อะ ดูอ๋อเขามีกระจกบานใหญ่อะเพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าห้องมันกว้างเห็นไหม จะดูห้องกว้างขึ้นทั้งที่แบบจริงๆห้องมันไม่ได้กว้างอะไรเงี้ย นี่ สุนิตา ใกล้ๆกับประตูท่าแพ อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยบาทนะฮะ เขาให้อะไรบ้าง คือในนี้ไม่มีอะไรนะมีแค่นี้แล้วก็ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัวเราจะต้องเอาไปเปลี่ยนเอง ทุกวัน สมมติว่า วันนี้ เราเอ่ออยากได้ผ้าเช็ดตัวใหม่นี่อันนี้คือเขาให้มาเลยแล้วก็ผ้าเช็ดตัวเราก็เปลี่ยนเองอยู่หลายวันก็เปลี่ยนเองแต่ว่าถ้าไม่เปลี่ยนก็คือใช้อันเดิมไปก็ได้แล้วก็วันสุดท้ายอ่ะก็เอาผ้าเช็ดตัวไปด้วย นี่ เก้าอี้ ปลั๊กไฟ ขออนุญาต เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำก่อนทุกคนร้อนมาก บรรยากาศ ประมาณนี้แหละ นี่เลย บรรยากาศนะครับ บริเวณ ประตูท่าแพ ร้านที่เปิดแบบ นานๆก็นี่ Starbucks มาดูประตูท่าแพ ตอนเย็น ประมาณนี้นะฮะ เห็นไหม นี่เดินมาถึงแล้ว ไม่นาน นะครับเดินได้เดินได้ <laughs> เดินได้ อาจจะแบบมีความแบบ เมื่อยนิดนึงเฮ้ยนี่มีเจ้าหน้าที่เข้ามา ลาดตระเวนอยู่เนาะ มีเจ้าหน้าที่มาลาดตระเวน บรรยากาศนะ นี่เลย อ๋อนี่เป็นแบบว่าลานกิจกรรมโล่งๆสบายๆ เดินกลับมาซอยที่พักแล้วนะฮะ จ้า มานั่งเล่นข้างล่างที่พักแล้ว กินอะไรทุกอย่างอิ่มเรียบร้อย แค่นี้แหละ ไปถามรถเช่ามาแล้ววันละสามร้อยบาท ประกันสามพัน <laughs> ประกันสูงมากอีน้องแมว <laughs> นี่ที่พักของเราในวันนี้ ตอนกลางคืน มาดู สีสันยามค่ำคืนสิ เป็นยังไงบ้าง น้องวัวล่ะ นี่ ไปหาที่นั่งดีกว่า ไว้มีแบบว่าฟังเพลงแล้ว ที่ชาร์จแบตปะ